โศกหายโรคหายภัยลูกหลานไปทำการแสดงอยู่แห่งหนตำบลใดให้คนหักคนแพงคนนิยมส้มสอบให้เป็นหนึ่งในใจคนฟังหนึ่งในใจในประเทศเมื่อนี้ลูกหลานสิเปิดปฐมฤกษ์ ขอให้องค์พระพรหมนี่เบิ่งแย่งลูกหลานให้ปลอดฝ่าปลอดฝนปลอดลมปลอดแรงทำการแสดงออกไปแล้วถึงตาตรงใจฝูงคนทั้งหลายใส่ยิ่งให้มีเศรษฐีมาอุปถัมภ์ให้มีนารีอุมาอุปถัมภ์เงินทองหลังมาเทมาผสมพอใดก็ได้ผสมพอมีก็มีเฮ่งเฮ่งเรื่อยรวยอย่าอึดอย่าอยากเด้อปู่เด้อสาธุ
เอฟซีก็ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่
ครับก็ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาเด้อนะครับทีมงานศิลปินของเฮานะครับแดนเซอร์นะครับเฮาสิได้เดินทางอีกหลายร้อยงานนะครับข้างหน้ารออยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับขอพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเพิ่นปกปักรักษาให้เฮาเดินทางตลอดปลอดภัยทุกทุกเส้นทางครับ
ขออนุญาตบัดนี้สิล่ำถวายเสียงเอาเสียงร้องเสียงล่ำศิลปะการแสดงหมอลองหมอลำลูกหลานหมอลำสั้นเล่าบันเทิงศิลป์นะครับถือว่าถวายเสียงร้องเสียงใหม่กับนะครับศาลพระภูมิของเฮาพร้อมกับแดนเซอร์ศิลปินหลายผู้หลายคนวันนี้ตั้งจิตตั้งใจนะครับมาขอพรเด้อลูกไอ้เต้าโด่งดังเด้อ
โอ้ย โอ้ยละบาสนาของไอ้สิ้น สิบินนา ใส่ผู้ใด โอ้ยในละน้อย ละนา ละเมื่อหนึ่งใจยืนไออยู่ริมบึงพาลานชายบ่น้ำอ้อมกอเก ไปบ่ดี บ่พอสู่มายืนให้อยู่รอบึง แต่ลำเพึงย่อมือบ่ายสามที กับเจ้าพ่อ ละแม่นจะได้ยินว่าว่าชายกอดเขาให้หาเจ้าอยู่รอบึง ฝากไปถึงไปคนนั้นให้โดนใจเด้อเจ้าพ่อ และอยู่ป่าสุนินตอ และได้ยินเสียงนกกูเอิน โอ้ยเชิญเจ้า เม่น เต้าคืนไว้เชิญเจ้า เม่นเต้าคืนโอ้ยได้ละนอ ลันนา สาธุเด้อผู้ใดฟ้อนเป็นหมู่หมอลำให้ลำลำรวยรวยเด้อ ให้ลูกสมมาตรปรารถนาเด้อ โอมคาถานิยมเสกบนไปข่มหัวใจคนจร อย่าเป็นอกินอโน อย่าเป็นอกินอโนนข่มใจคนจรให้กลับเมืองร้อยเกินฝากใจเป็นเสียงลำเลินบ่าวเมืองร้อยเกินลูกบอกพระลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร เสียงไอ้นี่ไงส่งตามสายลม โอ้ยเรนันสาธุเด้อโอจงโอกาถาโอมกาถาลิโตนะโอมคือติรินก็ลันจะเบิ่งตะเกินเจ้าจะหนีเสียทีเจ้าพ่อสั่งสิทธิ์ตัวมันเป็นพิษพวกความขอพรเขากลับบ้านเมืองนอนแต่นอนจะจรมันคือเก่าเต่าไปนาเป็นเพียงสูงตะเกียงผู้หงมาทอดที่ผูกตาลูกลืมท้องทุ่งนาตะเกียงน้ำตาอยู่นั่นทีเสียทีเจ้าพ่อมีสั่งไปตามคนรักกลับมาเร็วไวไปเถิดเจ้าพ่อพระลานไทยลูกขอร้องให้ทุกมันให้เชียวนั่งแต่เกี่ยวบ่เคยมีแนวแล้วมองมีแต่เจ้ามาพอนั่งแต่เกี่ยวบ่มีเกี่ยวแล้วมองมีแต่เจ้ามาพอรอจะบ้านจะบ้านของนั่นเดียวอ่อนลูกก็รอยเปียกใส่ผู้เก่าก็ยังเบาบังไปเบาสางกาได้ไก่น้องไผ่เขาปล่อยกำบันมือน้ำปล่อยน้ำตาไม่หมดมันเลยใจเอ๋ยมันช้ำมันชอบบอลเจ้าพ่อจงบอกให้เขาขึ้นมาว่างไปแล้วก็มีคนให้เขาเสียเอาไปก็กลับมาบิ๊กปืนขึ้นบ้านเก่าเอาความขาดเจ้าพ่อแม่สักคนไปหลักเงินเมืองน้ำเออ เองเมืองให้น้ำ ขอเสียงเนี่ยเร็วผู้สิรวยไปนาเร็ว สบายเสียงกันต่อกับนางเอกใหม่ เท้าเดือนดาริกา